สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับในวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินสายหลักวิวเขาหลวงนะครับซึ่งผมยืนอยู่บนถนนเส้น สามสามหนึ่งเก้า ทางหลวงแผ่นดินอุทัยธานีอำเภอโกกพระนะครับถือว่าเป็นเส้นหลักสำหรับในวันนี้ในวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ตำบลโคกหม้ออำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีของเรานี่เองนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นรอยต่อถ้าขยับออกไปนี่ก็จะเป็นในส่วนของอำเภอโกกพระซึ่งห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับบนเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สาม งาน เก้าสิบ ตารางวาเส้น สามสามหนึ่งเก้า ถือว่าเป็นถนนสายหลักไม่ว่าจะเป็นคนในอำเภอทับทันนะครับหรือว่าอำเภอสว่างอารมณ์ก็จะต้องใช้ถนนเส้นนี้เพื่อที่จะไปในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ เหมาะกับการปลูกบ้านนะครับไม่ว่าจะทำสวนนะครับหรือว่าจะทำสวนเกษตรนะฮะหรือว่าจะทำที่พักก็สามารถทำได้เพราะว่ามองได้เห็นในส่วนของวิวเขาหลวงได้อย่างชัดเจนต้องบอกว่าถอยห่างออกไปไม่ว่าจะเป็นบริเวณของกลางกลางแปลงนะครับหรือว่าทางด้านท้ายนะครับก็จะเก็บในส่วนของวิวเขาหลวงได้อย่างชัดเจนนะครับหรือว่าถ้าซื้อแล้วจะปล่อยให้เช่าก็สามารถทำได้ในแปลงที่ดินนะครับสาระสำคัญตรงที่ว่ามีในส่วนของบ่อบาดาลนะครับแล้วก็มีต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นสะเหลา ต้นอินทนินนะครับหรือว่าแคนาต้นจิกน้ำก็ขึ้นอยู่ในบริเวณของแปลงที่ดินแล้วก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนั้นไปชมในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ชัดเจนที่ดินตรงนี้ย้ำนะครับว่าใกล้กับในส่วนของเขื่อนวังร่มเกล้านะครับในส่วนของจังหวัดอุทัยธานีซึ่งห่างจากแปลงที่ดินโดยประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นที่ดินที่น่าติดตามนะสำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโอของเราในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภาพมุมสูงแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อในเรื่องของรายละเอียดกันครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปดูในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามองเห็นในส่วนของวิวเขาหลวงได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งในตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ทางด้านขวาของแปลงที่ดินนะครับก็จะเป็นในเส้นในส่วนของสามสามหนึ่งเก้านะครับซึ่งจากตรงนี้ไปในส่วนของอำเภอโกกพระเนี่ยก็โดยประมาณสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของรถเนี่ยสัญจรผ่านไปผ่านมาโดยตลอดนะครับซึ่งผมก็ยืนอยู่บริเวณทางด้านหน้านะครับก็จะเห็นในส่วนของไฟฟ้าน้ำประปานะครับรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตและก็ไฟส่องสว่างที่อยู่ในส่วนของบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของวิวเขาหลวงหรือว่าต้องบอกว่าเป็นทางด้านหัวนะครับทางด้านหัวของเขาหลวงนะครับที่มาเริ่มจากในส่วนของจังหวัดอุทัยธานี บริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมก็จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งจะ มีความกว้างนะครับอยู่ที่สี่สิบห้าเมตรนะฮะในส่วนของทางสาธารณะตรงนี้ถือว่าเป็นถนนลาดยางสายหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในส่วนของอำเภอทับทันอำเภอหนองฉางนะครับรวมไปถึง อำเภอสว่างอารมณ์นะครับเวลาที่จะไปในส่วนของตัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็จะใช้ในส่วนของเส้นทางตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ดูนะครับในส่วนของบริเวณของแปลงที่ดินสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ายืนอยู่บริเวณทางด้านหน้านะครับก็มีในรถของเนี่ยผ่านไปผ่านมาอยู่โดยตลอดนะครับเหมาะกับการที่เราจะเปิดกิจการนะครับห้างร้านนะฮะหรือว่าจะ <laughs> หรือว่าเราจะทำนะครับในส่วนของ ร้านค้าที่พักสามารถทำได้ถามว่าขำอะไรนะฮะเมื่อกี้ <laughs> พี่นุกูลดูรถหลังนะครับแล้วก็ชนผมเนี่ยนะ กระเด็นเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปชมบริเวณทางด้านในกันดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมนะฮะประสบอุบัติเหตุนะครับ โดนชนด้านหลังนะฮะไม่ใช่รถนะครับแต่ต้องบอกพี่นุกูลนี่แหละนะฮะเป็นคนดูหลังให้ผมนะครับเมื่อกี้ผมหยุดบริเวณทางด้านหน้านะครับเขาก็ชนผมเนี่ยกระเถิบเข้าไปบนถนนเลยนะฮะคิดแล้วล่ะว่าเฮ้ยเราเข้ามารีวิวทางด้านในกันน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของภาพมุมสูงนะครับประกอบการรีวิวเพราะว่าที่ดินตรงนี้นะฮะเป็นถนนเส้นหลักนะครับ มีรถเยอะมากนะฮะจากที่เราผมมายืนแล้วก็ตรงเนี้ย เราจะเห็นได้ว่าที่ดินเนี่ยมีในส่วนของต้นไม้ใหญ่ หลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นจิกน้ำนะครับหรือว่าเออแคนานะครับรวมไปถึงต้นสะเหลา นะฮะที่ขึ้นอยู่ในบริเวณของแปลงที่ดินแล้วก็มีในส่วนของต้นอินทนินด้วยนะครับแล้วก็มองเห็น วิวเขาหลวงมีบ่อบาดาลหนึ่งบ่อนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของแนวขอบเขตที่ชัดเจน ที่ดินติดทางสาธารณะเส้นสามสามหนึ่งเก้าทางหลวงแผ่นดินอุทัยธานีโกกพระนะครับอยู่ที่สี่สิบห้าเมตรบริเวณทางด้านหน้าและทางด้านท้าย เรามาดูแนวทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งจะมีความยาวนะครับอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเมตรทางด้านของทิศตะวันตกอีกสองร้อยแปดสิบเมตรนะครับก็จะให้ที่ดินเนี่ยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ น้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับสามารถที่จะต่อใช้งานได้มีในส่วนของ สายอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับบริเวณทางด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับก็จะใกล้กับในส่วนของเขื่อนวังลมเกล้าห่างจากแปลงที่ดินอยู่ที่สองกิโลเมตรห่างจากอบต.โคกหม้อนะครับอยู่ที่สี่กิโลห่างจากตัวตลาดอำเภอทับทันหรือว่าศูนย์ราชการอยู่ที่เก้ากิโลห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะอยู่ที่สิบเก้ากิโลครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าเป็นในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของในแปลงที่ดินแล้วนะฮะ ก็จะมีต้นไม้นะครับอย่างที่ผมได้ บอกกับท่านผู้ชมไปนะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมนั้นสนใจนะครับอยากจะเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณสองชั่วโมงได้นะครับเพราะว่าห่างจากกรุงเทพอยู่ที่สองร้อย ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็ถือว่าไม่ได้ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่ เนี่ยนะฮะ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็จะอยู่ที่สามสิบกิโลซึ่งตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับพี่นุกูลณปัจจุบันเนี้ย มีความเจริญนะครับเป็นอย่างมากนะฮะซึ่งก็จะมีในส่วนของห้างเซ็นทรัลนะครับหรือว่าจะเป็นแมคโครโลตัสบิ๊กซีนะครับก็มีครบมีโรงพยาบาลประจำจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์นะครับเป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่นะครับคือหรือว่าโรงพยาบาลที่เขาเรียกกันว่าสวรรค์ประชารักษ์นะครับก็ห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณ สามสิบ กิโลนะครับซึ่งจากตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมก็ มองเห็นในส่วนของทางสาธารณะทางด้านหน้ามีรถวิ่งอยู่ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเปิดกิจการห้างร้านปลูกบ้านเหมาะด้วยกันทั้งนั้นทำที่พักทำคาเฟ่นะฮะก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็ในส่วนของวิวเขาหลวงเนี่ยก็มองเห็นได้จากบริเวณของแปลงที่ดินได้อย่างชัดเจนนะครับยิ่งเป็นบริเวณทางด้านของตรงกลางนะครับหรือว่าทางด้านของ ท้ายแปลงที่ดิน สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ห้าสิบเมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเพราะว่าที่ดินเนี่ยมีลักษณะเป็น พื้นที่สูงนะครับ ก็ไร้กังวลนะสำหรับใครที่เป็นห่วงในเรื่องของน้ำนะครับที่จะเข้ามา ท่วมนะฮะ เนี่ยเรามาดูแนวนะครับทางด้านนี้ ในแปลงที่ดินนะครับอาจจะเดิน นะฮะยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามีในส่วนของต้นไม้แล้วก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับที่ ตกอยู่ในณขณะนี้นะฮะ อันนี้เราอยู่ทางด้านแนวของทิศตะวันออกครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามหรือว่านัดดูที่ดินได้ในทุกๆวันนะครับซึ่งผมก็อยู่ในจังหวัดอุทัยธานีของเรานี่เองนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าซักถามนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำได้หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ ต้องการนะครับในส่วนของภาพมุมสูงแนวขอบเขตก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกันได้ จากบริเวณทางด้านในสู้กันต่อนะครับมายืนอยู่บริเวณทางด้านหน้านะครับซึ่งผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นในส่วนของทางหลวงแผ่นดินเส้นสามสามหนึ่งเก้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางเส้นนี้ท่านผู้ชมผมการันตีเลยว่าเป็นถนนเส้นหลักเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ดินที่น่าซื้อน่าลงทุนด้วยราคาที่ไม่แพงและท่านผู้ชมก็ได้ที่ดินวิวเขาติดทางหลวงติดถนนสายหลักนะฮะ เนี่ยนะครับก็ตั้งแต่เรามายืนกันเนี่ยนะครับก็มีในส่วนของรถนะครับที่ สัญจรผ่านไปผ่านมาอยู่โดยตลอด เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็เน้นย้ำว่าเบอร์โทรตรงนี้เป็นในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับหรือว่าสอบถามพูดคุยกันในเรื่องของรายละเอียดได้ในทุกๆแปลงนะครับที่ยิ่งเป็นที่ดินแปลงนี้ผมก็แนะนำนะใครที่กำลังมองหาที่ดินสักประมาณสิบไร่นะครับเพราะที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่อยู่ที่เจ็ดไร่ สามงานเก้าสิบตารางวานะครับ เอาละในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ